นิทรรศการวิชาการอาชีวศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 เสนอผลงานทางวิชาการของครูผู้สอน ครูผู้สอน นางสาวชญานี เงินเนตร แผนกวิชาการตลาด วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์
ตัวอย่างการพัฒนาหลักสูตร วิชาการขายเบื้องต้น ระดับ ปวส 1 แผนการจัดการเรียนรู้มุ่งเน้นสมรรถนะ วิชาการขายเบื้องต้น มีการบูรณาการดังนี้ 1. บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. บูรณาการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน 3. บูรณาการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC 4. บูรณาการหลักสูตรป้องกันการทุจริต และ 5. บูรณาการคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แผนการจัดการเรียนรู้มุ่งเน้นสมรรถนะที่ 7 หน่วยที่ 7 หัวข้อเรื่อง ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. ด้านความรู้ อธิบายถึงความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้ 2. วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้ 3. วิเคราะห์ประเภทและองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ได้
2.
ด้านทักษะ สามารถออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างเหมาะสมและสร้างสรรค์ การวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ มีทักษะการทำงานเป็นทีม และมีทักษะในการนำเสนอ 3. คุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีเจตคติและกิจนิสัยที่ดีในการทำงาน กิจกรรมการเรียนรู้ใช้วิธีการสอนแบบสเต็มศึกษา คือการบูรณาการความรู้ระหว่าง 4 สาขาวิชา ซึ่งได้แก่ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ โดยมุ่งเน้นไปที่ทักษะหรือการปฏิบัติจริง โดยเริ่มจากขั้นระบุปัญหาในการนำเข้าสู่บทเรียน ด้วยการให้นักเรียนชมวิดีทัศน์เรื่องการออกแบบบรรจุภัณฑ์ เพื่อเป็นการจุดประกายให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ ขั้นที่ 2 ของ STEM คือขั้นรวบรวมข้อมูล ครูจะใช้ในขั้นการเรียนรู้ โดยให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่มละประมาณ 5-6 คน ทำการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับคุณสมบัติและประโยชน์ของเบญจรงค์ 5 สี ซึ่งเป็นพันธุ์พืชของสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ขั้นที่ 3 ของ STEM คือขั้นการออกแบบวิธีการแก้ปัญหา และขั้นที่ 4 คือขั้นวางแผนและดำเนินการแก้ไขปัญหา ครูจะให้นักเรียนออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเบญจรงค์ 5 สี และสร้างบรรจุภัณฑ์จากสิ่งเหลือใช้ โดยบูรณาการหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ โดยบูรณาการ STEM เข้าในเนื้อหารายวิชา ไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์ โดยให้นักเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหาร และการใช้เทคโนโลยี โดยสร้างบรรจุภัณฑ์ที่สร้างสรรค์และสวยงาม รวมไปถึงด้านวิศวกรรมศาสตร์ ในการออกแบบโครงสร้างบรรจุภัณฑ์ให้สามารถรับแรงกระแทกสำหรับการขนส่งได้ และใช้ ด้านคณิตศาสตร์ ในการคำนวณต้นทุนการผลิตในรูปแบบการสอนดังกล่าว ยังมีการบูรณาการ PLC เข้าขั้นสรุปจะเป็นขั้นทดสอบประเมินผลและปรับปรุง
เข้าด้วย
และนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาชิ้นงาน การวัดและประเมินผลด้วยวิธีที่หลากหลาย ทั้งใช้แบบทดสอบ แบบประเมินคุณธรรม แบบสังเกตการปฏิบัติงานกลุ่ม แบบประเมินผลการนำเสนอหน้าชั้นเรียน และแบบประเมินผลงานหรือชิ้นงานจากนี้ยังมีการใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย
นอก
ไม่ว่าจะเป็น Canva 2. WordWall 3. วิดีทัศน์การออกแบบบรรจุภัณฑ์ โดยกรมวิทยาศาสตร์บริการ
เกม Best Seller สุดยอดนักขาย ให้นักเรียนฝึกขายจากบัตรคำ
ฉันเป็นผู้หญิงอายุ 25 ปี พิการทางด้านสายตา ต้องการความช่วยเหลือ
ขายสวิตช์ไฟ จุดปะ
คือเอเลี่ยนซึ่งต้องการยึดครองโลก จึงต้องการอุปกรณ์มาช่วยให้สามารถยึดครองโลกได้ง่ายขึ้น คุณช่วยฉันได้ไหม
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ฉันมีกระดาษขนาดใหญ่ที่สามารถช่วยคุณวางแผนในการยึดครองโลกได้นะคะ
ฉันเป็นผู้หญิงอายุ 25 ปี พิการทางด้านสายตา ต้องการความช่วยเหลือ
ลูกค้าตาบอด ลูกค้าตาบอด ขายอะไรลูกขอดูในบัตรหน่อย ขายสวิตช์ไฟ
ฟ้าแกล้งกัน ไม่ยุติธรรมเลย
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็จะใช้ระบบเสียงในการสั่งนะคะ เช่น การใช้ระบบเสียงในการเปิดพัดลม
ผ่อนได้ไหมคะ ไม่ค่อยมีตังค์มากพอครับ
ผ่อนได้ค่ะ
สวัสดี ข้าคือโจรสลัดอายุ 50 ปี ต้องการบางอย่างมาช่วยให้การเดินเรือของข้าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ทางเรานะคะมีเสื้อกันหนาวที่ช่วยกันน้ำค่ะ แล้วก็ช่วยกันหนาวได้ด้วยค่ะ
โอ้ย หลานเอ้ย ยายอายุ70แล้ว อาศัยอยู่บ้านคนเดียว ต้องการอุปกรณ์ไปช่วยในการใช้ชีวิตประจำวันนะหลานเอ้ย
มีสินค้าเป็นประตูเลื่อนอัตโนมัติค่ะ แค่คุณยายเดินผ่านก็สามารถเปิดได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ
4. การใช้โปรแกรมวงล้อสุ่มหรือ Random Wheel 5. การใช้อีบุ๊กหรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้ความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียน 6. ใบงานการออกแบบผลิตภัณฑ์ ภาพผลงานนักเรียนและกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยวิธีการสอนแบบ STEM ศึกษา หรือ STEM Education ใบงานการออกแบบผลิตภัณฑ์ ชิ้นงานการพัฒนาผลิตภัณฑ์และออกแบบบรรจุภัณฑ์ การใช้แพดเล็ตเพื่อให้นักเรียนประเมินการนำเสนอของเพื่อน ภาพการสร้างผลงานกิจกรรมกลุ่มและการนำเสนอหน้าชั้นเรียน การจัดทำสตอรี่บอร์ดโฆษณา และป้ายโฆษณา กิจกรรมการเรียนการสอนมุ่งเน้นสมรรถนะและใช้กิจกรรมที่มีความหลากหลาย เพื่อพัฒนาความรู้ทักษะและเจตคติที่ดีของนักเรียน
ผลงานนักเรียน ปฏิบัติจริง ขายจริง
ฮ่าปีใหม่ปีนี้ซื้อของขวัญอะไรไปแลกกับเพื่อนดี ซื้ออะไรดีนะ อ๋อ
คาเฟ่อาชีวะ สวัสดีค่ะ
ค่ะปีใหม่นี้หนูจะซื้อของขวัญไปแลกกับเพื่อน มีอะไรแนะนำบ้างคะ
งั้นเราขอแนะนำเค้กถึง 5 รสชาติด้วยกันค่ะ 1. เค้กส้ม 2. เค้กแยม 3. เค้กช็อกหน้านิ่ม 4. เค้กขนมไทย และ 5. ครีมเนยสด ในราคาเพียงแค่ 179 บาทเท่านั้นค่ะ
พี่คะ นั้นหนูเอาช็อกหน้านิ่ม1 ปอนด์ค่ะ
คุกกี้หอมๆมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
มีคุกกี้ด้วยเหรอคะ มีแบบไหนบ้างอะคะ
คุกกี้ของเรามี 2 รสชาติด้วยกันค่ะ คือผลไม้รวมและช็อกชิพค่ะ แพ็กเกจของเรามีให้เลือกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระปุกเล็กราคา 49 บาท กล่องเล็กราคา 59 บาท แบบกลมราคา 159 บาท และ gift set คริสต์มาสราคาเพียงแค่ 179 บาท
อุ๊ย น่ารักจังเลยค่ะ เดี๋ยวซื้อไปฝากเพื่อนสัก2 กล่องดีกว่า
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
ค่ะ Happy New Year นะเบ
ว้าว น่ารักมากเลยขอบคุณมากนะ
เฮ้ยแพ้เรามีของขวัญปีใหม่มาให้เธอด้วยนะ
เราก็มีให้เธอเหมือนกัน
อะไรหรอ ขอดูหน่อยสิ
ไม่บอกหรอก
งั้นมานับพร้อมกันไหม
1
2 3
Happy New Year เฮ้ย เหมือนกันเลย ซื้อที่ไหนหรอ
ที่อาชีวะไง
เค้กคุกกี้
อาชีวะแสนอร่อย สร้างความสุขให้ทุกคน
ลองเลย S Plus อร่อยทุกหยดท้าทายทุกกิจกรรม
เวลานิ่งก็เป็นลมมาก่อน เวลาวิ่งก็ต้องเหนื่อยมาก่อน ก็ต้องนั่งนั่งหยุดพักมาก่อน และนี่คือฟิซซี่เฟรนแต่ของแท้ต้องโลโก้เหลืองนะก็น้ำน้ำอัดลมซ่าจัดรสชาติใหม่นะเนี่ยนะเนี่ยนะพร้อมที่จะซ่าหรือยังอ่ะอ่ะ